RB TV รายการโทรทัศน์ออนไลน์ของพวกเรา ชาวราชินีบนขอนำเสนอ RB Academy รายการกิจกรรมวิชาการแนว Edutainment ที่นำเสนอสมรรถนะชีวิตวิถีใหม่ของพวกเรา กุลสตรีราชินีบน สี่จุดศูนย์ ติดตามชมได้เป็นประจำทุกสัปดาห์ทางช่อง YouTube RB TV
สี่นะคะก็คือกิจกรรมวิชาการได้ ของ TikTok ของโรงเรียนเพื่อโปรโมทโรงเรียนค่ะแล้วก็
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสรันพรเลิศงามชัย นักเรียนชั้นมัธยมปลายศึกษาปีที่ ห้า ค่ะ
และดิฉันนางสาวสุพิศราบุญฉาย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า ค่ะ
ค่ะสำหรับรายการ RB Academy Episode นี้นะคะ จะขอนำเสนอกิจกรรมการเลือกตั้งนายกชุมนุมสามัคคีราชินีบน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ โดยในส่วนแรกพวกเราจะพาทุกคนไปรับชมการหาเสียงเลือกตั้งของผู้ลงสมัครทั้งสามพรรคกันค่ะ
และผู้ลงสมัครทั้งสามพรรคนะคะ มีดังนี้ค่ะ เบอร์ที่หนึ่งพรรคราชินีบนวิวัฒน์ เบอร์ที่สองพรรคราชินีบนนวสมัย และเบอร์ที่สามพรรคพิกุลแก้วค่ะ กิจกรรมการเลือกตั้งนายกชุมนุมสามัคคีราชินีบน มีจุดประสงค์เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีจิตอาสา เป็นนักพัฒนา และนักประชาธิปไตย รวมถึงการทำงานเพื่อสังคมและส่วนรวม และยังมีหน้าที่ในการทำกิจกรรมต่างๆภายในโรงเรียนด้วยค่ะ
และในฐานะนักเรียนราชินีบนที่มีความตั้งใจดี ทำดีเพื่อโรงเรียนราชินีบนของเราแล้ว อีกทั้งยังต่อยอดสู่การเป็นพลเมืองที่รู้หน้าที่ ปฏิบัติตนอย่างเหมาะสม ถูกต้องดีงามต่อสังคมและประเทศชาตินั่นเองค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพรรคเบอร์หนึ่งหรือพรรคราชินีบนวิวัฒน์ค่ะ ช่วยแนะนำกันเองกันหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอรรัมภาลุสนันท์ลงสมัครตำแหน่งประธานนักเรียนค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอัญชิสาชนสวัสดิ์ ลงสมัครตำแหน่งรองประธานนักเรียนค่ะ
คือทางพรรคเรานะคะ ก็จะมีการพาน้องๆทำกิจกรรมทุกๆเที่ยงไม่ว่าจะเป็นดูหนัง ฟังเพลง ร้องเพลง เต้น ซึ่งจะให้น้องๆได้มีส่วนร่วมกับกิจกรรม แล้วก็ได้รับความรู้ด้วยค่ะ ให้น้องๆได้มีการจัดตกแต่งห้อง ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลฮาโลวีน คริสต์มาส วาเลนไทน์ แล้วก็มีการจัดบอร์ดให้ความรู้ด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วก็มี Daily English นะคะ ก็คือทุกๆเช้าก่อนเข้าแถวเราก็จะเปิดเพลงเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็แปลเป็นภาษาไทยให้น้องๆ ได้เรียนรู้กันค่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพรรคเบอร์ที่สองหรือว่าพรรคนวสมัยนั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวรัติมาแดงดีเลิศ ม ห้าทับสี่ เปียกปูนค่ะ ลงสมัครตำแหน่งประธานนักเรียนค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวแอลเกรซวูดแมนม ห้าทับหนึ่งค่ะ ลงสมัครตำแหน่งรองประธานนักเรียนค่ะ
คือพรรคของเรานะคะก็สนับสนุนให้พัฒนาสมองทั้งสองซีกค่ะ เน้นในวิชาการแต่ว่าควบคู่ไปกับกิจกรรมนั่นเองค่ะ ก็คือเราจะปรับเปลี่ยนรูปแบบกิจกรรมวิชาการเนี่ยให้น้องๆสามารถมีความอยากที่จะมาเข้าร่วมมากขึ้น ก็ปรับเปลี่ยนเป็นเกมมากขึ้น ไปเจาะกลุ่มเป้าหมายต่างๆ มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นถ่ายภาพทำสติกเกอร์ไลน์แข่งเต้น แข่งร้องเพลงก็ยังคงมีอยู่นั่นเองค่ะ อีกอย่างนะคะก็คือเราสนับสนุนด้านเทคโนโลยีค่ะแล้วก็มีนโยบาย TikTok ด้วยค่ะ ให้น้องๆได้มาออกแนวคิดความสร้างสรรค์ผ่านคลิปวิดีโอเพื่อมาประกวดกันค่ะ แล้วเราก็ยังให้ความรู้ผ่านทาง TikTok ด้วยค่ะ เพราะว่าเป็นช่องทางที่น้องๆเนี่ยให้ความสนใจเป็นอย่างมากค่ะ
ค่ะ แล้วที่สำคัญเลยนะคะพรรคเราเนี่ยเน้นการพัฒนาตัวเองที่จะนำไปสู่การพัฒนาสังคมค่ะ โดยผ่านกิจกรรม Sis to Sis ค่ะ ก็คือพี่เนี่ยจะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ แล้วก็มีกิจกรรมพอดแคสต์ให้ความรู้ให้ประสบการณ์ และนอกจากนี้อันนี้เด่นมากเลยค่ะ นั่นก็คือกิจกรรม Miss ราชินีบนค่ะ ส่งเสริมให้น้องๆนะคะตระหนักถึงปัญหาที่กำลังเกิดในโรงเรียน และพี่ประถมปลายหรือว่ามัธยมต้นนะคะ ก็จะมีการจัดกิจกรรมคล้ายๆ นางงามขึ้นมาค่ะ น้องๆเนี่ยจะได้เห็นเป็นตัวอย่าง และก็เป็นต้นแบบที่ดีต่อเพื่อนๆ และก็รุ่นน้องต่อไปด้วย และต้นแบบที่ดีนี้นะคะ ก็จะนำไปสู่การพัฒนาอื่นๆ เช่นการพัฒนาเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนเป็นต้นค่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับเบอร์ที่ สาม หรือว่าพรรคพิกุลแก้วนั่นเองค่ะ ช่วยแนะนำตัวกันหน่อยนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อฟ้านะคะ ลงสมัครตำแหน่งประธานนักเรียนของพรรคพิกุลแก้วค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อชาแพนนะคะ ลงสมัครตำแหน่งรองประธานเรียนของพรรคพิกุลแก้วค่ะ
สำหรับนโยบายของพรรคพวกเรานะคะ ก็คือการสร้างกิจกรรมใหม่ๆ ที่ไม่เคยมีมาก่อนนะคะ อย่างเช่นเป็นกิจกรรมที่เอ่อเกี่ยวกับวิชาการเนาะอย่างเช่น การเสริมสร้าง systematic thinking หรือว่า soft power นั่นเองค่ะทำให้น้องๆเนี่ยได้มีวัคซีนของการเข้าสังคมเนี่ยก่อนจะไปอยู่ในสังคมจริงๆเนาะเพราะว่าพรรคพวกเรานะคะเน้นผลักดันว่าเด็กราชินีบนเนี่ยอย่าเป็นแค่กุลสตรีที่ดี ต้องเป็นกุลสตรีที่ smart แล้วก็สง่าด้วยค่ะ
อย่างพวกเราเป็นด้าน TikTok ค่ะ เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ อย่างเช่น Get Ready with Me Walk Week Study Gram Study with Me ประมาณนี้ค่ะ
และพรรคที่ชนะในการเลือกตั้งในครั้งนี้ได้แก่
พรรคราชินีบนนวสมัยค่ะ
พรรคราชินีบนนวสมัยค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราพรรคราชินีบนนวสมัย
ราชินีบนนวสมัย
ก็ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆ น้องๆ ทุกคนนะคะ ที่ลงคะแนนให้กับพวกเราแล้วก็เชื่อใจและไว้ใจให้พรรคของเรานะคะ ได้มาดำรงตำแหน่งในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะ ก็พวกเราก็ดีใจมากๆ แล้วก็รู้สึกยินดีกับตำแหน่งมากๆเลยค่ะ ขอบคุณที่ทุกคนไว้ใจพวกเรานะคะ แล้วก็พวกเราก็สัญญาว่าจะทำหน้าที่ให้อย่างเต็มที่ค่ะ แล้วก็ทำให้สุดความสามารถเพื่อโรงเรียนของพวกเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราพรรคราชินีบนวิวัฒน์ค่ะ พวกเราขอขอบคุณทุกๆคนที่ลงคะแนนเสียงให้กับพรรคของเรานะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่คอยสนับสนุนพรรคเรามาโดยตลอด ถึงแม้ว่าพรรคของเราจะไม่ได้รับเลือก แต่พวกเราก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการเลือกตั้งครั้งนี้ค่ะ พวกเรายินดีและจะให้การสนับสนุนพรรคที่ได้รับเลือกต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ พวกเราพรรค พิกุลแก้ว ก็อยากจะขอขอบคุณทุกๆ คนเลยนะคะ ที่ออกเสียงหรือว่าไม่ออกเสียงให้เรา แล้วก็ให้ความร่วมมือกับพวกเราเนาะพวกเราก็ตั้งใจทำงานกันมากๆแล้วพวกเราก็ดีใจมากนะคะ ที่ได้มาทำงานตรงนี้นะคะ ก็อยากจะขอขอบคุณน้องๆ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆ ขอบคุณคนในพรรคขอบคุณทั้งอีกสองพรรคแล้วก็ขอบคุณคุณครูทุกคนนะคะ ที่คอยช่วยเหลือพวกเรา ตรงนี้แหละเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลย พวกเราก็สัญญาว่าพวกเราก็จะบำเพ็ญประโยชน์ให้โรงเรียนต่อไปนะคะ ถึงพรรคพิกุลแก้วเนี่ยจะไม่ได้แต่ว่าพวกพี่ทรงเชงก็ยังจะรักน้องๆส่งต่อนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับกิจกรรมดีๆที่มีสาระส่งเสริมการทำหน้าที่ของพลเมือง ที่รู้จักรักษาสิทธิที่มีอยู่ในวิถีประชาธิปไตย กับกุลสตรี RB ตามวิถีประชาธิปไตย เลือกตั้งนายกชุมนุมสามัคคีราชินีบนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
ซึ่งการเลือกตั้งของพวกเราชาวราชินีบนนะคะ ก็จะเป็นเหมือนการแสดงออกถึงพลังเล็กๆ ที่แสดงออกถึงการเคารพในสิทธิและหน้าที่ที่มีต่อสังคมและส่วนรวมค่ะ ซึ่งหวังว่ากิจกรรมดีๆอย่างนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆและทุกๆคนนะคะ
ค่ะสำหรับกิจกรรมดีๆก็จบลงไปแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รายการ RB Academy ขอขอบคุณท่านผู้ชมรายการทุกท่าน สามารถติดตามพวกเราได้ทาง ไลน์ Official เพียงพิมพ์ค้นหาคำว่า แอท ราชินีบน underscore official หรือสแกน คิว อาร์ Code นี้เลย แล้วพบกับ episode ต่อไปในสัปดาห์หน้ากับสาระดีๆของพวกเราชาวราชินีบน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย